แล้ว อร่อยนะครับ ได้ครับได้
ทำมากมีน้อยทำน้อย ได้บุญเท่ากันตามกำลังศรัทธา ของนะครับออกโรงทานเมื่อกี้หกสิบสองก็เป็นหกสิบสามนะก็ขออนุโมทนาวันสุดท้าย รู้สึกจะเป็นวัดแถวบ้านผมนะ
สุวรรณนะครับอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดจันทบุรีนะครับ อีกสักครู่ไปนะครับก็ขอแจ้งกำหนดการคร่าวๆนะครับสำหรับ
ขนมไข่ครับอร่อยครับ
บุญกฐินสามัคคีวัดป่าคลองกุ้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเวลาแปดนาฬิกาโดยประมาณเราก็จะร่วมกัน วัดป่าคลองกุ้งเพื่อ ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามลำดับไปนะครับนี่คือกำหนดการ
ครับ กินได้เลยครับอร่อยครับ ครับ ครับ ไม่เจอเลยเอาเลยครับเอาเลยครับ เลยครับ ได้ครับ ครับ ครับ ไม่เจอเลยเอาเลยครับเอาเลยครับ เลยครับ ได้ครับ ครับ อร่อยนะครับ ได้ครับได้ ครับ ครับ ได้เลยครับป้า ครับ หนู หยิบได้เลยครับ สาวน้อย
อานิสงส์ผลบุญสูงสุดแก่ทุกทุกท่านนะครับ ระหว่างประกอบศาสนพิธีนะครับก็ขอความกรุณานะครับ
ได้เลยครับ ใกล้หมดแล้ว
ระหว่างนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับพึงสำรวมกาย สำรวมกาย
หยิบได้เลยครับ อร่อยครับหยิบได้เลยครับ ครับ มาแล้วเอาเลยค่ะขอบคุณค่ะ <laughs>
ในช่วงนี้นะครับท่านที่ยกภัตตาหารอะไรก็ดีนะครับขอความกรุณา บูชาคุณพระรัตนตรัย
ครับ
อาราธนาศีลรับศีลเสร็จแล้วนะครับแล้วกิจกรรมอื่นๆ
ครับผม แล้ว
ได้นี้เถิดสาธุลำดับถัดไปเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจรับ